สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บฟักแม้วอีกแล้วเด้อจ้ะ ข่อยย้านฝนตกแหม ข่อยก็เลยสิเก็บถ่าแฟนข่อย มันครึ้มๆ ฟักแม้วอันเริ่มแก่เบิดแล้วจ้ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เลยสิเก็บจ้ะ ถ้าฝนตกมาย้านมันอันงอกหน่อซั่นเด้ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ ดูหน่วยดู สะออนสะออนเด้อจ้ะพุ้นน่ะ หน่วยอย่างใหญ่เลย เพีย ดูเถอะ หน่วยละเกือบไปครึ่งโลพุ้นแล้วจ้ะเนี่ย ใหญ่คักสะออนแหม ข่อยสิเก็บอันหน่วยต่ำๆ ถ่าแฟนข่อย อันสูงๆ ข่อยถ่าลาวมาเก็บเอง อันต่ำๆ เก็บถึงอยู่จ้ะ เด้อ แต่ละอัน สะออนหลายจ้ะ ฟักแม้วสดๆ เลย สดๆ อ่อนซ้อน งามคักจ้ะปีนี้ ปีนี้หน่วยใหญ่หน่วยงาม แล้วก็ดกนำจ้ะฟักแม้ว พุ้นน่ะ ดู แม่ ดูพุ้นน่ะ หน่วยใหญ่คักจ้ะ สะออน ข่อยเอารถเข็นมาวางอันไว้ใส่พร้อมเด้ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเก็บเนาะจ้ะ เด้อ หน่วยใหญ่ๆ เฮามองอันตาเปล่าอันบ่รู้เด้อจ้ะ ถ้าได้เห็นของจริงจั่งสิเห็น โอ้ ใหญ่คักจ้ะ พุ้นน่ะ ใส่กะต่าแล้ว ใหญ่คัก ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ดกคักดกแน่จ้ะ ขนาดทยอยขายเรื่อยเด้นี่ ฟักแม้วข่อย ทยอยอันเก็บขายเรื่อยจ้ะ เพิ่นสั่ง มื้อนี้ดู ค้างเลื่อยขึ้นไอ้ตู้บะเขือข่อย อันนี้คือหน่วยอ่อนๆ อยู่ หน่วยอ่อนๆ ถ้าหนาวสิมาเฮาก็ต้องเก็บ อันนี้เป็นฝาแฝดเด้นี่ดู ฝาแฝดจ้ะ โอ้ย หล่นหน่วยหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้ หล่น หล่น ฝาแฝดติดกัน หน่วยหนักๆ ต้องให้แฟนข่อยเก็บจั่งสิแม่นจ้ะ เพราะว่าหน่วยหนักแหม เก็บยาก เดี๋ยวมือหนึ่งไอ้ถือกล้อง มือหนึ่งไอ้เก็บเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ค่อยถนัดเนาะ ถ้าเรามาเก็บ ข่อยก็ส่องกล้องแล้วข่อยก็เก็บซอยแหน่ซั่นเด้ดู ส่ำนี้ก็หิ้วไปใส่รถเข็นแล้วเนี่ย ดู ข่อยเตรียมกระบะ เตรียมกระบะมาใส่อย่างดีเด้นี่ข่อย ข่อยเทลงเลย ข่อยก็สิย้านไอ้หน่วยบอบช้ำเนาะ ย้านนางบอบช้ำ เอ๊ะหน่วยนี้อัศจรรย์สะอ่อนจ้ะ สะอ่อนคัก แยกไว้นี่หน่วยใหญ่ เพิ่นสั่งหน่วยใหญ่ๆอยู่ เพิ่นสิเอาไปปลูก หวังว่าไอ้กระบะข้อยจะบ่เดิงด่างเด้อ <laughs> เดิงด่าง ดูมีหยดน้ำแหม ถึงว่าถ้าฝนตกแล้วเดี๋ยวมันสิเปียกน้ำซั่นเด้ อันนี้ให้เบิ่งสิเก็บได้จักกระบะ ย้านฝนตกคือกันเด้ข้อย เลิกงานมาคือกันเด้ก็มาเก็บจ้ะ ดูหน่วยเต็มเลยพุ่นน่ะ อันนี้ฝาแฝดเด้อจ้ะ เห็นด้วยดูฝาแฝดเถอะ ฝาแฝด ทั้งพุ่นแห่งหลายจ้ะพุ่น หลายหลายพุ่นน่ะ เห็นบ่ ยังหลายเลย ทั้งนู่นก็หลาย พี่ตัวใหญ่ มีช่วงนี้แล้วบ่ค่อยหลายจ้ะช่วงกลาง นี่พร้อมเก็บเบิดเลยเด้นี่มีตัวใหญ่จ้ะ พุ่น ด้วยบักเอฟเลย บักเอฟบักเอฟเลยหน่วยใหญ่จ้ะ ลูกใหญ่ๆเลยสะอ่อน ตรงนี้มีแต่หน่วยใหญ่คือกันเด้จ้ะ ดกนำ หน่วยของนาง งามงามสะอ่อนจ้ะ เออพุ่นน่ะ สะอ่อน เบิ่งหน่วยดู อ่อนซ้อนเนาะพวกเจ้าว่า สะอ่อนอ่อนซ้อนจ้ะ เบิ่งตรงนี้เด้อให้เบิ่งตรงนี้ก่อน เบิ่งหน่วยเถอะ หอยต้งเต้งไปขึ้นหัวเลยพุ่นน่ะ ข่อยก็เลือกอันเก็บไปทั่วเด้อข่อย ตรงใดอันเก็บถึงข่อยก็สิเก็บจ้ะ แม่อัศจรรย์ งามเนาะจ้ะเนาะ สะอ่อนหลาย พุ้นน่ะ งาม มีแต่หน่วยงามๆ อ่อนซ้อน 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 นางหนักเด้เนี่ย ห้อยโต่งเต้งอยู่นี่ สงสัยข่อยจะต้องไปเอาบันไดน้อยมาปีนเก็บจ้ะ อุ้ย อุ้ย แมงหยัง อย่าเด้อ ตัวโตเด้อ อย่ามาใกล้ข่อยเด้อ เสียงวือวืออยู่ ข่อยย้าน ย้าน ย้าน เป็นหยดน้ำอยู่เนี่ย ดูหยดน้ำจ้ะ มื้อเช้านี่ฝนอันปรอยๆ แหม ฝนปรอยๆ ขึ้นเทิงหลังคาไอ้ตู้ผักก็เต็มเด้อจ้ะ เดี๋ยวหนักสิหิ้วบ่ไหว หนักหนัก เอาไปเทก่อนจ้ะ เก็บคนเดียวยากเด้ โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ เท มันสิเป็นหยังบ่ฮึ สะออน งามคักงามแน่ ต้องไปเอาบันไดมาปีนเก็บจ้ะ ต้องเอาบันไดมาปีนจ้ะ ยื้อยากแหม เดี๋ยวก็ใส่เบิ่งอันที่ว่าขึ้นหลังคาตู้เด้อ ดู ขึ้นอยู่เทิงหลังคาตู้พุ้นแหม มีแต่ใหญ่ๆ เลยจ้ะ ต้องดึงเครือลงมาเดี๋ยวมื้อนี้ มื้อนั้นเก็บพริกไป พริกเหลือเต็มเลยจ้ะเนี่ย กะต่าบักใหญ่มื้อนั้น น้ำหยด <laughs> น้ำหยดใส่ตา น้ำหยดใส่ตา โอ้ย น้ำมันหยด น้ำหยดเก็บยาก เดี๋ยวค่อยต้องวางกล้อง ต้องวางกล้องแล้วก็เก็บจ้ะ ป๊าด หน่วยมันก็มาออกขาวๆ แท้ เพราะว่าอยู่ในฮ่มคักจ้ะ หน่วยขาวๆ หน่วยบ่ค่อยเขียวปานใดเลยนี่ หน่วยขาวๆ วางอยู่ในฮ่ม ตรงใดก็มีแต่หยดน้ำ เอาบ่ถึงจักหม่องเลย ต้องปีนเก็บ นี่จ้ะ ข่อยเก็บได้สองกระบะเต็มเลยเด้ กระบะใหญ่ๆ เต็มเลยจ้ะนี่ หน่วยงามงาม สองกระบะ บัดทีนี้ข่อยก็จะเอาไปไว้ในอันบ้านหลังเก็บของ แล้วก็จะเอากระบะใบใหม่มาใส่จ้ะ เก็บต่อไปอีก ยังเหลือหลายเลย งามเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขนไปเก็บกันเด้อ สิมาเก็บใหม่จ้ะ ฟักแม้วข่อยได้สามกระบะแล้วจ้ะนี่ กำลังเก็บ เก็บเพิ่ม เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสี่กระบะก็จะได้เต็มเลยจ้ะ ทยอยเก็บไป ไปมาเลยสิเก็บก่อนเบิดแฟนข่อยเนาะ แต่ว่าอันสูงๆ อีหลีข่อยเอาบ่ถึงดอก เดี๋ยวจับกระต่าก่อน ของกระต่าจ้ะ เหลือหลายอยู่พุ้น แม่ถั่วแปบข่อยย่างหลายเลยเด้ อันนี้หน่วยแห้งเด้ ถั่วแปบข้างเทิงเหลือเต็มเลยจ้ะ สิได้เก็บไปซุป ไปแกงส้มแล้ว เหลือหลาย แต่ว่าบันได ต้องใส่บันไดสูง ข่อยปีนเก็บบ่ถึงจ้ะ ต้องให้แฟนข่อยเก็บ ย้ายหม่องไปเรื่อยได้เก็บฟักแม้ว เพราะว่าใส่บันไดจ้ะ น้ำย่อย ถ้าเฮาบ่เก็บ เดี๋ยวอันหนาวมา เดี๋ยวมันสิเน่าจ้ะ ฟักแม้วก็สิเน่าซั่นตั๊ว ต้องเก็บ โอ้ย โอ้ย บันไดสิโงย บันไดสิโงย สิโงย นี่ลางหน่วยมันก็สีซ้ำแบบนี้จ้ะ แต่มันสิเน่า ไม่ต้องเก็บ หนาวแล้วมันเน่าเด้ผัก เดี๋ยวเก็บต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ ฝั่งนี้ ใส่หมวก หมวกเสื้อกันหนาวก่อน น้ำที่ย่อยใส่หัว พุ้นน่ะ ไอนำเด้ข่อย ฝุ่นลงคอ ดูบักเขือข่อย บักเขือข่อยก็มีหน่วยเต็มอยู่เด้จ้ะ ในตู้พุ่นน่ะ ดอกมันก็หล่น ดอกหล่นใส่หัว หน่วยฝาแฝดหลายๆ เลยฟักแม้ว สามคู่สี่คู่แล้วดู นางเป็นแฝดกัน นี่ หมู่นี่ ที่ว่าอันนางอัน นี่ ก้นนางจะเป็นซ้ำๆ จังซี่จ้ะ ใบที่ว่าบัง แล้วมันหนาว ใบบัง แล้วมันก็จะ นี่ เริ่มจากตัวนี้แล้วมันสิเน่าซั่นเด้ เป็นจังซี่จ้ะ เลยต้องเก็บ ใกล้สิเต็มแล้ว อยู่เทิงหลังคาก็มี หน่วยงามอีหลีจ้ะพุ้นน่ะ ดู พันธุ์นี้บ่ค่อยมีหนามเด้ อีกพันธุ์หนึ่งที่ว่าเพิ่นพากันปลูกกัน หนามหลายหลาย ปานบักเงาะน่ะแหม เขาว่ามันสิบ่ทิ่มมือบ่ อันเวลาปอกเปลือกน่ะแหมจ้ะ แต่อันนี้ยังมีน้อยๆ เด้นี่ สิว่าบ่มีเลยก็บ่แม่น นี่ มีน้อยๆ นี่ ตามก้นมันนี่ อีกพันธุ์หนึ่งมันจะออกกันเต็มเลยจ้ะ ปานเงาะเลยล่ะ ที่เห็นเขาปลูกกันนะ เห็นเขาปลูกกันอะ ดูนาง ค้างอยู่เทิงอันไม้ด้วย คือเอิ้นอีหยังเหรอ ไม้หยังเหรอ ไม้เฮ็ดค้างอะเนาะ ข้อยเอิ้นบ่ถืกจ้ะ แม่ดูเกาะกันแน่นเชียว สี่หน่วย เกาะสี่หน่วย พุ้นน่ะ เป็นแต่หน่วยงามๆ เกาะกัน เดี๋ยวแฟนข่อยกลับมานี่ ก็จะว่า โอ้ย เจ้าคือบ่ท่าข่อย เจ้าคือเก็บคนเดียวจั่งซั้น มันหนักเด้ ว่าซั่น ลาวก็ชอบมักว่าจั่งซี้เด้ข่อย แต่ข่อยอันมักลักเฮ็ดงานก่อนลาว พี่อะ ดูสิ ดูสิ หน่วยอ่อนๆ เนี่ย เอาไปต้มจิ้มแซ่บๆ เด้จ้ะ มันหวานเด้ หน่วยอ่อนๆ นี่หวานๆ เด้อ ฟักแม้ว ดอกเต็มเลย ดู ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ มันอาจจะติดอีกก็ได้เด้เนาะ อันนี้เป็นดอกเต็มเลยจ้ะ นี่ดอกเต็มเลย บ้านเฮามันอาจจะติดโดนก็ได้ อยู่นี่หนาวมากก็เบิดสิทธิ์แล้วจ้ะ หมดสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวเอาไปเทก่อนนะ บันไดก็เดิงด่างเดิงด่าง เพราะว่าพื้นบ่เสมอเนาะ พื้นบ่เสมอบันไดก็เดิงด่าง โอ้ย เทบ่ได้ สิหล่น สิหล่นเหี่ย เดี๋ยวขวมก็สิซ้ำอีกละ หล่นใส่ขี้ดินก็ได้ เกือบเต็มแล้ว เกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวปีนเก็บอีกก่อนจ้ะ นี่จ้ะ เต็มแล้ว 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 กระบะที่สี่อะ พูนๆ เลยจ้ะ ในกระตาอีก เหลือแต่ว่าหมู่ที่เก็บยากๆ จ้ะ หมู่เก็บยากๆ แล้วก็เก็บสูงๆ แล้วถ่าให้แฟนข่อยแล้วมาเก็บ แต่หน่วยน้อยๆ เขาบ่เก็บดอก ปล่อยนางห้อยไว้จั่งซั้นล่ะ ไว้กินสดอันกะต้นจ้ะ หน่วยน้อยก็เหลือเต็มอยู่ บัดทีนี้ก็สิเข็นไปไว้นำหมู่แล้วจ้ะ บัดทีนี้ นี่จ้ะ ฟักแม้วที่เก็บไอ้สี่กระบะมื้อนี้เด้อจ้ะนี่ เก็บสี่กระบะมื้อนี้ เอามารวมกันแล้วนี่ เก็บไว้ในบ้านหลังเก็บของจ้ะ สี่กระบะพูนๆ เลย แล้วก็จะมีอันที่ว่าสองเข่งที่เก็บไปก่อนหน้านั่นจ้ะ อันนี้เก็บมื้อนี้เนาะ อันนี้สองเข่งที่เก็บมื้อก่อนนะจ้ะ หลายอยู่เด้ แล้วก็ขายไปเรื่อยจ้ะ หมู่ที่ขายไปเรื่อยก็หลาย เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่จ้ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า